กระทรวงวัฒนธรรมชู SoftPower ไทย ส่งออกวัฒนธรรมไทย สู่สายตาชาวโลกและนานาชาติ รวมถึงฝรั่งเศส ญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station กระทรวงวัฒนธรรม ชู SoftPower ส่งออกวัฒนธรรมไทยในฝรั่งเศส ญี่ปุ่น รวมทั้งเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ วันที่ 16 ถึง 27 พฤษภาคม 2566 ณ สาธารณรัฐฝรั่งเศส และงานเทศกาลไทย วันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคมนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น นำขบวนภาพยนตร์ไทย การแสดงทางศิลปวัฒนธรรมสู่สายตานานาชาติ นายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวว่า จากการที่กระทรวงวัฒนธรรมมุ่งขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล โมเดลเศรษฐกิจใหม่ BCG และผลักดัน SoftPower ความเป็นไทย เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้และภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศสู่ระดับนานาชาติ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ที่มีศักยภาพ 5F ได้แก่ อาหาร ฟู้ด ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ฟิล์ม ผ้าไทยและการออกแบบแฟชั่น แฟชั่น มวยไทย ไฟติ้ง และเทศกาลประเพณี เฟสติวัล สู่ระดับโลก โดยคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางไปเผยแพร่งานศิลปวัฒนธรรมในต่างประเทศ อาทิการส่งเสริมและเผยแพร่ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ณ เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี 2566 สาธารณรัฐฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจหลักของกระทรวงวัฒนธรรมในการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้ Content Thailand ของภาครัฐ ภาคเอกชน 10 บริษัท ผสานความร่วมมือในหลากหลายกิจกรรมภายในงาน อาทิ กิจกรรมตลาดซื้อขายภาพยนตร์และนิทรรศการคูหาประเทศไทย โดยไฮไลท์ของคูหาประเทศไทยคือการจัดกิจกรรม Thai Film Pitching Project 2023 นำเสนอโครงการการสร้างภาพยนตร์เพื่อการร่วมลงทุน 2 เรื่องได้แก่ ทองหล่อคิส โดยอาทิตย์ อัสรัตน์ และเจ้าหญิง โดย เอมไอ พลพิทักษ์ และจะมีอาหารไทยให้ผู้ประกอบการ นักลงทุน นักท่องเที่ยวได้ลิ้มลอง ได้แก่ส้มตำ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวเหนียวมะม่วง และอื่นๆอีกมากมาย โดยนายอิทธิพลได้กล่าวอีกว่า ส่วนเทศกาลไทย 20-21 พฤษภาคม 2566 หรือไทยเฟสติวัลโตเกียว 2023 ณ สวนสาธารณะโยโยงิ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เป็นการนำวัฒนธรรมไทย SoftPower ความเป็นไทย ไปเผยแพร่ให้กับชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติ โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้สนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยกรมศิลปากรสนับสนุนการแสดงดนตรีไทยประยุกต์ จาก Thai Contemporary Music by the Fine Arts Department ที่เคยได้รับโอกาสแสดงในงานเลี้ยงผู้นำการประชุมเอเปก 2022 ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมาแล้ว ทั้งนี้การเผยแพร่งานศิลปวัฒนธรรมในประเทศในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายต่างประเทศภายใต้ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล รวมทั้งส่งเสริมให้เกิดการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ศิลปวัฒนธรรมไทยในเวทีโลก ช่วยสร้างรายได้และภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศ ก่อให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ตอกย้ำการเป็นผู้นำด้าน SoftPower ของภูมิภาค สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ และส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกด้วย